สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ไอก็มาสปอยเรื่องรุ่นพี่ครับนี่ต้องไม่ใช่ความรักแน่ ตอนที่ สาม และ สี่ กันต่อเลยนะคะ เรื่องราวจะสนุกและฟินแค่ไหนนั้นไปติดตามรับฟังกันได้เลยจ้า แต่ก่อนที่จะไปรับฟังการสปอยไอก็ขอรบกวนคนละไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะไปฟังกันต่อได้เลยจ้า let's go จากความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่ยูกิอยู่ช่วยยานาเสะแก้งานจนโต้รุ่งอยู่ด้วยกันจนเสร็จสิ้น ยูกิกับยานาเสะก็มีโอกาสพูดคุยปรับความเข้าใจ จนทำให้ยูกิเกิดความรู้สึกแปลกๆในหัวใจขึ้นมา วันต่อมายานาเสะก็นัดประชุมทีมแอนิเมชัน Red Honey เรื่องหาสถานที่อ้างอิงการทำ background แอนิเมชันโดยยานาเสะเสนอให้ใช้วัดในการทำฉากที่มีการต่อสู้ภายในแอนิเมชันเรื่องนี้ ทุกๆ คนในทีมต่างเห็นด้วยและรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่จะได้ทำฉากสวยๆ มากมายที่จินตนาการเอาไว้ ยานาเสะเลยเสนอว่าในวันพรุ่งนี้เขาจะออกไปสำรวจวัดที่น่าสนใจที่จะใช้มาเป็นต้นแบบในฉากทำแอนิเมชันเรื่องนี้ หลังจากประชุมกันเสร็จแล้วยูกิก็ได้มานั่งพูดคุยเรื่องวัดกับคุณโทโมโยะ คุณโทโมโยะที่เห็นว่ายูกินั้นสนใจเรื่องการสำรวจวัดมาก เธอเลยมอบหมายให้ยูกินั้นไปสำรวจวัดแทนเธอกับยานาเสะแทน โทโมโยะเป็นคนบอกว่าเธอจะเป็นคนบอกยานาเสะเอง ให้ยูกิเตรียมตัวไปสำรวจวัดอย่างเดียวก็พอ ยูกิก็รีบตกปากรับคำด้วยความตื่นเต้นดีใจสุดๆ และแล้วก็ถึงวันไปสำรวจสถานที่วัดต้นแบบ ยานาเสะที่มาตามนัดแต่เช้าก็กำลังยืนรอด้วยจิตใจที่ว้าวุ่น โดยที่ตัวเขาไม่รู้ตัวเลยว่า คนที่จะมาสำรวจวัดกับเขาในวันนี้ไม่ใช่คุณโทโมโยะแต่เป็นรุ่นน้องอย่างยูกิคุงตั้งหาก พอยูกิมาถึงก็รีบวิ่งมาทักทายยานาเสะด้วยความตื่นเต้น คุณยานาเสะครับ ขอโทษด้วยที่ปล่อยให้รอนานเลย เอ๊ะทำไมนายมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ยานาเสะตกใจมากรีบโทรไปถามเพื่อนทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่คุณโทโมยะบอกแค่ว่าเธอลืมบอกด้วยต้องขอโทษด้วยจริงๆ โทษทีนะยานาเสะพอดีว่าฉันลืมบอกนายน่ะ โถคุณโทโมยะครับทำไมทำอย่างนี้ล่ะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะฉันมั่นใจว่าคาเนดะน่ะจะช่วยนายได้เยอะมากกว่าที่คิดแน่นอน ฉันเชื่อใจนายนะยานาเสะบ๊ายบาย เฮ้เดี๋ยวก่อนสิครับ ยานาเสะพูดยังไม่ทันเคลียร์ก็ถูกเพื่อนร่วมงานวางสายใส่ซะงั้น เขาเลยได้แต่ยืนมองโทรศัพท์ด้วยความมึนที่ถูกมัดมือชกแบบนั้น ยูกิที่เห็นก็กลัวว่ายานาเสะจะไม่พอใจเลยรีบพูดไปว่า งั้นให้ผมไปตามคุณโทโมโยะมาที่นี่ให้ไหมครับ เออ ไม่เป็นไรหรอกนะ ฉันคุยกับคุณโทโมโยะเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็เตรียมตัวไปกันเถอะ จริงเหรอครับ ได้เลยงั้นไปกันครับ จากนั้นทั้งสองคนก็เดินทางไปที่วัดต้นแบบที่ตั้งใจจะไปกันเอาไว้ทันที พอมาถึงทั้งคู่ก็ตื่นเต้นดีใจมากเพราะวัดบรรยากาศดีและสวยมากกว่าที่พวกเขาคาดคิดเอาไว้เยอะมาก ยูกิรับหน้าที่ถ่ายภาพบรรยากาศภายในวัด ส่วนยานาเสะก็สำรวจโครงสร้างต่างๆ ด้วยตัวเอง หลังจากสำรวจภายในวัดกันเสร็จแล้วยานาเสะก็ตีเนียนชวนยูกิมาเดินดูดอกไม้กันที่สวนดอกไม้กันต่อทันที ยูกิแปลกใจมากเพราะสวนดอกไม้นั้นไม่ได้อยู่ในแผนการเดินทางที่วางเอาไว้ เขาเลยถามยานาเสะด้วยความงงๆไปว่า เออ แต่ส่วนของสวนดอกไม้นี้มันไม่ได้ใช้ในการทำงานของเรานี่ครับ อ๋อ ไม่เป็นไร เราก็แค่มาเดินเล่นแค่นั้นล่ะ พูดจบยานาเสะก็รีบวิ่งไปดูดอกไม้ด้วยใบหน้าที่ร่าเริงแจ่มใส โห กุหลาบนี้อย่างสวยเลยอะยูกิที่ได้เห็นยานาเสะยิ้มด้วยใบหน้าที่มีความสุข เขาก็เผลอมองด้วยความเคลิบเคลิ้มและเผลอคิดในใจไปว่า โห ผมว่าที่งดงามจริงๆน่ะมันคุณตั้งหากละครับ ทั้งดอกไม้และคุณยานาเสะน่ะต่างก็งดงามกันทั้งคู่เลย จนผมน่ะจะอยากจะเก็บภาพนี้เอาไว้ให้ได้ชะมัด จากนั้นยูกิก็จะยกกล้องขึ้นมาจะถ่ายภาพยานาเสะแต่ก็ต้องห้ามใจเอาไว้เพราะไม่อยากจะให้ยานาเสะรู้ตัวว่าเขากำลังแอบจ้องมองอยู่ ขณะที่ยูกิกำลังยืนปงๆอยู่นั้นจู่ๆนักท่องเที่ยวก็มาสะกิดขอให้ยูกิถ่ายรูปให้ยูกิเลยได้สติกลับมาและถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวด้วยความเต็มใจ พอถ่ายรูปให้นักท่องเที่ยวเสร็จแล้ว นักท่องเที่ยวก็ใจดีถามว่าต้องการให้พวกเขาถ่ายรูปให้ยูกิไหม แต่ยูกิเกรงใจบอกปฏิเสธไปว่าเขามาทำงานไม่ได้มาท่องเที่ยว แต่ยานาเสะที่เห็นก็รีบเดินมา และบอกว่าให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปให้เขากับยูกิด้วย ระหว่างที่กำลังถ่ายรูปด้วยกันยูกิก็เกิดอาการเขินจนยืนตัวเกร็งไปหมด ยานาเสะที่เห็นก็รีบเดินเข้าไปโอบยูกิเอาไว้ คาเนดะเอาละยิ้มได้แล้วนะ จากนั้นยูกิก็หายจากอาการตื่นเต้นเล็กน้อยเลยทำให้ทั้งคู่ได้ถ่ายรูปด้วยกันอย่างหวานแหวว หลังจากถ่ายภาพสำรวจสถานที่กันพอสมควรแล้ว ทั้งคู่เลยนั่งพักเบรกกันเล็กน้อย ยานาเสะขอตัวไปถ่ายภาพดอกไม้เพื่อเก็บบรรยากาศเพิ่มเติม ส่วนยูกิก็นั่งพักกินขนมอยู่คนเดียว แต่ขณะนั้นเองที่มีสายโทรเข้ามาจากอิคุจิ เขาโทรมาบอกกับยูกิว่าเขาต้องการให้ยูกิช่วยถ่ายภาพแบบเปลือยท่อนบน ด้วยกล้องของบริษัทที่ยูกิยืมมาถ่ายภาพแทนเขาด้วย เพราะตอนนี้ที่บริษัทมีกล้องเหลืออยู่แค่ตัวเดียว และเขาต้องการภาพถ่ายแบบด่วนๆด้วย ยูกิได้ยินก็ตกใจมากและรีบปฏิเสธไม่ยอมทำตามทันที ฮะ อะไรนะ ฉันทำไม่ได้หรอก โห เพื่อนช่วยฉันหน่อยนะ แค่ถ่ายรูปเปลือยท่อนบนเองนะนายก็แค่ใช้กล้องตัวนั้นถ่ายรูปมาและส่งมาให้ฉันอีกที แค่นั้นเองนะเพื่อน คือนายจะให้ฉันถ่ายรูปเปลือยท่อนบนของคุณยานาเซนะ โห ไม่มีทางอ่ะ ฉันทำไม่ได้เว้ย อ่ะ งั้นนายก็เป็นฝ่ายถอดเสื้อแล้วให้คุณยานาเซถ่ายรูปให้ก็ได้นี่หว่า โห แบบนั้นยิ่งไม่ได้ใหญ่เลย หุ่นฉันพังมากเลยนะเว้ย ขอร้องเถอะคาเนดะ ช่วงนี้ฉันทำงานพลาดเยอะมาก จนหัวหน้าเนี่ยด่าหัวฉันจะพุนหมดแล้ว ถ้าคราวนี้ฉันยังพลาดอีกรอบ มีหวังว่าฉันคงโดนไล่ออกแน่ๆเลยอะไหนๆพวกเราก็เข้ามาทำงานพร้อมๆกัน นายก็ช่วยๆฉันหน่อยกันนะเพื่อน ฮ่างั้นแค่ท่อนบนใช่ปะ แล้วจะให้ฉันถ่ายอีกกี่ภาพกันล่ะเนี่ย คือว่าฉันจะเอารูปมาอ้างอิงออกแบบโมเดลตัวละครน่ะ เพราะงั้นฉันเลยอยากให้นายถ่ายแยกเป็นส่วนๆมาให้หน่อย ฮะ เป็นส่วนๆ คือส่วนไหนบ้างอะเออ ก็มีรูปด้านหลังคอ ฮะ ท้ายทอยอะนะ แล้วก็ต่อด้วยกระดูกไหปลาร้าแล้วก็กระดูกสะบักตอนกำลังเคลื่อนไหว แล้วก็อย่างสุดท้าย โห นายคงบ้าไปแล้วแหละ ฉันไม่ทำแล้วโว้ย หาคนอื่นมาทำเหอะ ถ้าจะเยอะขนาดนี้อ่ะ พอพูดจบยูกิก็รีบวางสายด้วยอารมณ์เสียสุดๆ เพราะเขาไม่มีทางถ่ายภาพเปลือยของยานาเสะได้อย่างแน่นอน แต่อิคุจิก็ส่งข้อความมาขอร้องอ้อนวอนยูกิอีกครั้ง จนยูกิเริ่มจะใจอ่อนเพราะกลัวเพื่อนจะโดนไล่ออกเพราะฝึกงานไม่ผ่านโปร หลังจากนั้นยูกิกับยานาเสะก็กลับห้องพักที่จองกันเอาไว้ ยูกิที่กำลังคิดเครียดกับคำขอร้องเรื่องรูปเปลือยท่อนบนอยู่นั้น ก็กลั้นใจพูดกับยานาเสะไปว่า เออ คุณยานาเสะครับหืมมีอะไรเหรอ นั้นนายก็ลงมานั่งคุยกันก่อนไหม คือว่าผมมีเรื่องจะขอร้องให้ช่วยหน่อยนะครับ ถ้าผมพูดไปอาจจะทำให้คุณอึดอัดได้ แต่ว่าถ้าตอนนี้ผมจะขอถอดเสื้อออกแล้วรบกวนให้คุณยานาเสะถ่ายรูปให้ผมหน่อยจะได้ไหมครับ ฮะ นายว่าไงนะ คือว่าแป๊บหนึ่งนะ นายหมายความว่าไงอ่ะ ฉันงง ยูกิที่กำลังจะอ้าปากบอกความจริงเรื่องรูปถ่าย แต่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าอิคุจิขอร้องเขาเอาไว้ว่าไม่ให้บอกความจริงเรื่องรูปถ่ายกับยานาเสะ เพราะเขาไม่อยากให้ยานาเสะมองว่าเป็นคนไม่มีความสามารถจะต้องมาพึ่งพายูกิคุงแบบนี้ ยูกิก็เลยได้แต่ด่าอิคุจิเพื่อนเวรอยู่ในใจไปว่า โถไออิคุจิเพื่อนเวรเอ้ย ทีนี้ฉันจะแก้ตัวยังไงล่ะวะ ยูกิเลยได้แต่ใช้ skill หน้าหนาและงัด skill การแถออกมา คือแบบว่าต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ที่ผมไม่สามารถบอกเหตุผลจริงๆกับคุณได้ ยานาเสะได้ยินก็ถึงกับอึ้งแดกไปเลย เพราะเขาไม่คิดว่ายูกิจะมาขอร้องให้เขาถ่ายรูปเปลือยโต้งๆแบบนี้ ยูกิที่ไม่อยากให้ยานาเสะเข้าใจผิดไปมากกว่านี้ เขาเลยบอกออกไปว่า ถึงมันค่อนข้างจะน่าอาย แต่ผมก็ต้องทำสิ่งนี้นะครับ ช่วยเข้าใจผมด้วยนะครับรุ่นพี่ พูดจบยูกิก็รีบเดินปลีกตัวออกไป และกำลังจะจัดแจงถอดเสื้อผ้า แต่ขณะที่กำลังจะถอดกระดุมเสื้อก็เกิดความลังเลขึ้นมา แต่สุดท้ายก็ต้องฝืนใจแกะกระดุมต่อไป เพราะเขารับปากอิคุจิเอาไว้แล้ว ยานาเสะที่กำลังเฝ้ามองด้วยความมึนๆและสับสนอยู่นั้น เขาก็สังเกตเห็นว่ายูกิมีท่าทางที่ลำบากใจ และแสดงท่าทางเหมือนไม่อยากจะถอดเสื้อ เขาเลยรีบลุกไปถอดเสื้อคลุมมาคลุมตัวยูกิเอาไว้อย่างรวดเร็ว ยูกิตกใจมากรีบลืมตาขึ้นมาก็เห็นว่ายานาเสะเดินเข้ามาติดกระดุมเสื้อให้ตัวเองอย่างอ่อนโยน นี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าตัวเองกำลังยืนตัวสั่นไปหมดแล้วเนี่ย ถ้านายไม่อยากทำก็ไม่ต้องบังคับฝืนใจตัวเองหรอกเข้าใจใช่ปะ แต่ว่าผมต้องถ่ายรูปนะครับ มาดิ เดี๋ยวนายถ่ายรูปให้ฉันละกัน นายต้องการรูปถ่ายไม่ใช่เหรอ รีบมาถ่ายเร็วๆดิ ยูกิที่เห็นยานาเสะรีบถอดเสื้อเตรียมพร้อมให้เขาถ่ายรูปก็ปลื้มใจมากที่ยานาเสะเสียสละตัวเองเพื่อเขาขนาดนี้ ยูกิเลยรีบเดินไปหยิบกล้องมาถ่ายรูปให้เสร็จอย่างรวดเร็วทันที ระหว่างที่ยูกิกำลังถ่ายรูปทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น พร้อมกับหัวใจที่เต้นตึกตักของยูกิคุงที่แทบจะออกมาเต้นเป็นจังหวะแทงโก้ข้างนอกอยู่แล้ว ขณะที่กำลังจะถ่ายถึงภาพสุดท้ายอยู่นั้น ยูกิก็บังเอิญหันไปสบตากับยานาเสะเข้าพอดี เลยทำให้ทั้งคู่ตกอยู่ในภวังค์จนยูกิเผลอพูดความในใจออกมาว่า รุ่นพี่ครับ ความรู้สึกแปลกๆแบบนี้ มันเรียกว่าอะไรเหรอครับ ยานาเสะที่ได้ยินก็ตกใจมากกลัวว่าจะห้ามความรู้สึกของตัวเองเอาไม่ไหว เลยรีบดึงสติกลับมาและรีบตีเนียนเดินหนีไปพูดเรื่องอื่น เฮ้อสงสัยว่าฉันคงจะหนาวเกินไปอะนะ นายมีรูปแบบอื่นที่ต้องถ่ายอีกปะ เออ ขอโทษนะครับ ผมถ่ายรูปที่ต้องการครบหมดแล้วนะครับ ระหว่างที่ยูกิกำลังลนลานหาเสื้อมาให้ยานาเสะใส่อยู่นั้น จู่ๆเขาก็เผลอเหยียบเบาะรองนั่งจนสะดุดล้มไปทับยานาเสะพอดีทำให้ทั้งคู่อยู่ใกล้กันมาก แต่ก็เกิดจังหวะนรกขึ้นจนได้ พอพนักงานของที่พักเข้ามาเสิร์ฟอาหารให้พอดีทำให้เห็นทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันจนเกิดความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น หลังจากเคลียร์ความเข้าใจผิดกันทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ยานาเสะก็เดินออกจากห้องไปก่อน ขณะที่ยูกิกำลังเก็บของอยู่นั้น จู่ๆก็ได้ยินเสียงข้อความเข้าโทรศัพท์ของยานาเสะพอดี ยูกิเหลือไปมองก็เห็นว่ามีคนชื่อว่าเบนจามินส่งข้อความมาหายานาเสะอย่างสนิทสนม พร้อมกับส่งภาพนอนทับกันด้วยท่าทางที่รักใคร่ ยูกิที่เห็นก็ตกใจจนพูดอะไรไม่ออก หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินกลับบ้านพร้อมๆกัน ยูกิรีบพูดเคลียร์เรื่องรูปถ่ายกับยานาเสะทันที ส่วนยานาเสะก็เข้าใจและไม่ได้โมโหอะไร นอกจากจะชื่นชมที่ยูกิเป็นห่วงเพื่อนและคอยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจแบบนั้น จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับบ้านไป เช้าวันต่อมายานาเสะก็เรียกประชุมทีมตั้งแต่เช้า พร้อมกับแจกแจงหน้าที่ให้แต่ละคน ขณะที่กำลังตั้งใจประชุมกันอยู่นั้น จู่ๆท่านประธานก็พาแขกคนสำคัญของบริษัทเข้ามา ยานาเสะที่เห็นก็ตื่นเต้นดีใจมาก รีบเดินเข้าไปกอดแขกสำคัญคนนั้นทันที ยูกิที่เห็นยานาเสะเข้าไปกอดแขกคนสำคัญด้วยความสนิทสนม เขาก็แอบนอยๆอยู่คนเดียวขณะที่ยูกิกำลังเซ็งๆอยู่นั้น แขกคนสำคัญก็รีบแนะนำตัวเองทันทีว่าตัวเองเป็นหัวหน้างานจากบริษัท วี เอฟ เอ็กซ์ ที่จะมาช่วยโปรเจกต์ Red Honey ในครั้งนี้ โดยเขาชื่อว่าทานากะเบนจามิน เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นมาจากแวนคูเวอร์ ตัวเขารับผิดชอบแผนก ซี จี ทั้งหมดของ Red Honey ทุกคนในทีมได้ยินต่างตื่นเต้นดีใจมากที่เขาได้พบคนเก่งๆจากบริษัทชั้นนำจากอเมริกาแบบนี้ ผิดกับยูกิที่เขาทำหน้าอึ้งกิมกี่แบบตั้งรับไม่ทัน พอคิดไปแล้วว่าเบนจามินจะต้องเป็นแฟนของยานาเสะแน่ๆ หลังจากวันนั้นเบนจามินกับยานาเสะก็ตัวติดกันตลอด จนยูกิไม่มีช่องว่างให้เข้าไปพูดคุยกับยานาเสะได้เลย ยูกิเลยได้แต่ยืนหงอยๆอยู่คนเดียวทั้งวัน จนเดินมาเห็นว่าอิคุจิกำลังจะกลับบ้านด้วยอาการเศร้าๆ เขาเลยรีบวิ่งตามออกมาด้วยความเป็นห่วง จากนั้นทั้งคู่ก็นั่งพูดคุยกันที่สวนสาธารณะ อิคุจิก็บ่นๆกับยูกิไปว่าอิจฉาที่ได้รุ่นพี่ที่ดี และสอนงานให้ยูกิอย่างเป็นกันเอง ไม่เหมือนกับเขาที่ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่าง ดังนั้นเขาเลยคิดว่าจะลาออกจากบริษัทก็คงจะดีกว่านี้ พูดจบก็เดินกลับบ้านไปด้วยอาการหงอยๆ ยูกิที่เห็นเพื่อนกำลังท้อแท้ใจก็ได้แต่มองตามด้วยความเป็นห่วง และรีบเดินไปลากอิคุจิให้เดินกลับมาที่บริษัทกับเขาทันที ตอนแรกอิคุจิจะไม่ยอมตามกลับไปด้วย และพยายามพูดแย้งยูกิตลอดว่า ถึงตัวเขากลับไปก็ทำไม่ดีเท่ายูกิ แต่ยูกิก็รีบพูดแย้งไปว่าตัวของอิคุจินั้นก็มีดีในแบบของตัวเอง ทำไมจะต้องเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับคนอื่นตลอดเวลาด้วย เขาอยากให้อิคุจิกลับมาเป็นคนเดิม คนที่ชอบการทำ ซี จี เหมือนครั้งแรกที่เข้ามาทำงานด้วยกัน และถ้าอิคุจิรู้สึกผิดกับหัวหน้างานก็แค่เข้าไปขอโทษ หรือพูดเคลียร์ปรับความเข้าใจกันก็จบแล้ว ทำไมจะต้องคอยหนีปัญหาด้วย อิคุจิที่ถูกยูกิพูดจาจี้ใจดำใส่ เขาก็เลยเริ่มจะคิดได้เล็กน้อย และยอมเดินตามยูกิกลับไปที่บริษัทอย่างว่าง่าย หลังจากกลับมาที่บริษัทแล้ว อิคุจิก็รีบเข้าไปขอโทษหัวหน้างานอย่างจริงใจ และขอร้องให้เขาช่วยสอนงานให้อีกครั้งหนึ่ง หัวหน้างานก็ใจดีและเข้าใจอิคุจิทุกอย่าง อิคุจิเลยได้เคลียร์กับหัวหน้าอย่างราบรื่นและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ตกดึกยูกิที่กำลังนั่งคัดเลือกรูปถ่ายที่ไปสำรวจวันนั้นอยู่คนเดียว เขาก็บังเอิญไปเห็นรูปถ่ายของยานาเซที่เขาตั้งใจถ่ายเอาไว้วันนั้น ยูกิไม่รอช้ารีบเซฟรูปทำเป็นหน้าจอมือถือทันที ขณะที่กำลังดูรูปเพลินๆอยู่นั้น เขาก็บังเอิญไปเห็น memory กล้องถ่ายรูปอีกอัน ที่ยานาเซใช้ถ่ายรูปดอกไม้ เขาเลยหยิบขึ้นมาดูด้วยความสงสัย พอเปิดใน memory card ดูเขาก็ตกใจมาก เพราะในนั้นมีรูปถ่ายที่แอบถ่ายตัวเขาเต็มไปหมด เขาก็แปลกใจมากไม่คิดว่ายานาเซจะแอบถ่ายรูปเขาไว้เยอะแบบนี้ ยูกิที่สะกดความสงสัยเอาไว้ไม่ไหวอีกต่อไป เลยรีบลุกออกจากบริษัทไปหายานาเซที่ร้านเหล้าที่คุยกับคุณเบนจามินเอาไว้ทันที พอมาถึงที่ร้านเหล้าแล้วยูกิก็รีบมองหายานาเซทันที พอมองไปรอบๆ ก็เจอกับยานาเซกำลังนั่งคุยกับเบนจามินพอดี ยูกิได้โอกาสเลยรีบเข้าไปแอบฟังใกล้ๆอย่างรวดเร็ว ระหว่างที่เบนจามินกำลังพูดคุยกับยานาเซเขาถามยานาเซว่าคิดยังไงกับยูกิกันแน่ คิดแบบคนรักหรือเปล่า ยูกิที่ได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่ก็ตื่นเต้นมาก และรอลุ้นว่ายานาเซจะตอบว่าอะไร แต่ก็ต้องแห้วแดกเพราะว่ายานาเซบอกปัดๆไปว่าเห็นยูกิเป็นแค่เด็กฝึกงานในสังกัดก็เท่านั้น ไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นเลยแม้แต่นิดเดียว ยูกิได้ยินก็จ่อยไปเลยเพราะคิดว่ายานาเซจะรู้สึกชอบตัวเองเหมือนกับตัวเขา ขณะที่ยูกิกำลังหงอยๆอยู่นั้น ก็บังเอิญได้ยินเบนจามินพูดจาโน้มน้าวให้ยานาเซกลับไปทำงานที่แวนคูเวอร์ต่อ เพราะบริษัทที่นี่ไม่เหมาะกับความสามารถเลิศๆของยานาเซเลยสักนิดเดียว ยูกิที่ได้ยินเบนจามินพูดจาบูลลี่บริษัทและกดดันยานาเซอย่างโจ่งแจ้ง เขาเลยปี๊ดแตกรีบเดินออกไปแหกปากด่าเบนจามินทันที นี่คุณกล้ามาพูดจาไร้สาระทั้งหมดนี้ได้ยังไง หุบปากไปเลยนะคุณน่ะ ไม่ได้รู้จักตัวตนจริง ๆ ของคุณยานาเซสักหน่อยนี่นา ยานาเซตกใจมากที่หันมาเห็นยูกิเดินออกมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแบบนี้ คาเนดะนายมาที่นี่ได้ยังไงอะยูกิที่เพิ่งรู้สึกตัวว่าเผลอเดินออกมาจากมุมมืดก็ถึงกับตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ได้แต่คิดว่าควรจะแถเรื่องนี้ต่อไปยังไงดี จบกันไปแล้วนะกับตอนที่ สาม และ สี่ ของเรื่องรุ่นพี่ครับนี่ต้องไม่ใช่ความรักแน่ หวังว่าจะสนุกกับการรับฟังกันนะจ๊ะ ส่วนตอนต่อไปนั้นอาจจะต้องรอกันสักนิดนึงนะคะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งจะเริ่ม on air หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่เบื่อและทิ้งกันไปก่อนนะจ๊ะ แต่ไอสัญญาว่าจะรีบมา spoil ให้ฟังกันจนจบเรื่องแน่นอนค่ะ ส่วนวันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ บ๊ายบาย